สวัสดีค่ะ วันนี้ยาตาพามาดูอะโวคาโดที่เสียบยอดนะคะ ซื้อเอามากิ่งหนึ่งก็200กว่าบาทนี่เอามาปลูกไว้ก็ประมาณ 6 เดือน 7 เดือนนี่แหละนะคะ เนี่ย ตอนนี้เริ่มโตแล้วได้น้ำฝนนะ อันนี้ย่ารดน้ำตลอด เพราะถือว่าซื้อต้นมาแพงนะคะ แล้วก็อยากจะพิสูจน์ดูว่ามันจะปลูกได้ไหมในสวนนี้นะ ก็ปรากฏว่าเติบโตได้ดีนะคะ ปลูกไว้กลางแจ้งด้วย อันนี้แดดจะส่องตลอดทั้งวันเลยนะคะ เนี่ย ก็ถือว่าเติบโตได้ดี แต่สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยคือน้ำนะคะ ถ้าขาดน้ำนี่ ต้นเขาจะชะงักเลย ยอดก็จะไม่ต่อนะ เนี่ย อย่างตรงนี้นี่ยิ่งเข้าหน้าฝนนี่ได้น้ำยิ่งแตกยอดดีนะ ย่าก็เอาปุ๋ยคอกนะคะ เอาปุ๋ยขี้วัวมาใส่นะ ในสวนย่าจะไม่มีเคมีเลย ปุ๋ยเคมีจะไม่มีเลยนะคะ จะใส่เฉพาะปุ๋ยคอกก็จะมีปุ๋ยมูลไก่แล้วก็ปุ๋ยขี้วัว ส่วนต้นนี้ก็เสียบยอดเหมือนกันนะคะ ปลูกได้สักประมาณ 4 เดือนแล้วนี่ เป็นพันธุ์แฮสนะคะ เนี่ย แตกยอดมาครั้งแรกไม่ค่อยสวยนะคะ ก็ผ่านมาเรื่อยๆ 2 เดือนกว่าๆมาก็ยังไม่แตกจนกระทั่งมาถึงวันนี้ณวันนี้นะคะ ก็กำลังจะแตกยอดขึ้นมา ดูลักษณะยอดแล้วน่าจะสมบูรณ์นะคะ เนี่ย ก็เอามาให้ชมกัน ตามที่ศึกษามาเขาบอกว่าพันธุ์แฮสนี่จะเติบโตช้าแล้วก็ไม่ติดลูกดีนะคะ ถ้าเป็นแถวอีสานเราเนี่ย แต่ย่าก็อยากจะลองทดลองดูนะคะ ก็ปรากฏว่าเจริญเติบโตช้าจริงๆนะคะ ลำต้นของต้นที่เราเอามาเสียบนะคะ ต้นแม่เนี่ย ก็โตนะคะ เติบโตได้ดีมากเลย แต่กิ่งที่เอามาเสียบจะไม่ค่อยเติบโต เพราะว่ากิ่งที่เสียบนี้เป็นพันธุ์แฮสนะคะ นี้เป็นกิ่งเสียบยอดทั้ง2กิ่งนะคะ ซื้อมากิ่งละ200 บาทนะ ผ่านฝนปีนี้ไปแล้วค่อยชมกันใหม่นะคะ แล้วอีกต้นหนึ่งที่รอดตายมาได้นะคะ ก็คือตัวนี้นะ เป็นพันธุ์เอาเมล็ดมาปลูกนะคะ นี่เพาะเมล็ดแล้วก็เอาเมล็ดมาปลูก ก็ประมาณจะเกือบจะ4 ปีแล้วนะคะนี่ พอหน้าแล้งหน่อยก็ใบแห้งใบเหี่ยวไป รดน้ำทีก็ฟื้นขึ้นมานะคะ ช่วงเมื่อกี้นี่เดือนที่แล้วนี่ฝนทิ้งช่วงนะ ยอดแห้งไปหมดเลย ย่าคิดว่ามันจะตายแล้ว แต่ปรากฏว่าฝนมาเที่ยวหลังนี่แตกยอดขึ้นมาใหม่ ก็ถือว่ารอดตายแล้วนะคะ เพราะว่าดูเขียวสดชื่นดีนะคะ มีแนวโน้มว่าจะเจริญเติบโตได้ดีด้วยเนี่ย พันธุ์นี้ไม่รู้ว่าเป็นพันธุ์อะไรนะคะ คือซื้อลูกเข้ามากินแล้วก็เอาเม็ดเข้ามาเพาะแล้วเอามาปลูกนะ เป็นต้นเพาะเมล็ดที่โตแล้วต้นที่2นะคะ ส่วนต้นที่1อยู่บ้านข้างบน ย่าไม่ได้ถ่ายมาให้ชมกันนะคะ สำหรับอะโวคาโดนี่ก็ถือว่า ปลูกได้ผลนะคะในอีสานของเราอย่างในเขื่อนอุบลรัตน์นี่ที่บ้านเพื่อนเขาก็ซื้อมาปลูกก็กินผลได้ 2-3 ปีมาแล้วนะคะนะอันนั้นก็ซื้อมาปลูกเหมือนกันก็ติดดอกออกผลนะย่าก็คิดว่ามันน่าจะได้ผลนะวันนี้ย่าก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะขอบคุณค่ะที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะสวัสดีค่ะ